หนูน้อยตาวิเศษ
สมศักดิ์จะทิ้งขยะไม่เป็นที่สิครับ
ทิ้งตรงไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
มันสกปรกนะคะ
เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บเองนั่นแหละ
นี่นักเรียนทำไมทิ้งขยะมาตรงนี้ล่ะ
ผมไม่ได้ตั้งใจครับ ผมไม่รู้ว่ามันปลิวลงมาได้ยังไง
นักเรียนทำไมไม่ทิ้งลงถังขยะล่ะคะ ทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางแบบนี้อ่ะมันก็สกปรกละค่ะ
ผมขอโทษครับ ผมให้สัญญาว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ทิ้งขยะลงในถังขยะนะคะ
หนูน้อยตาวิเศษ